สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าเกาหลีใต้นั้นกำลังพิจารณาส่งอาวุธให้กับยูเครนโดยตรงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในมาตรการตอบโต้ความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าก่อนหน้านี้หน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ได้ออกมาระบุว่าพวกเขาได้มีการตรวจสอบพบเกาหลีเหนือส่งบุคลากรกองกำลังพิเศษ 1,500 นายเข้าไปยังภูมิภาคตะวันออกไกลของรัสเซียเพื่อฝึกฝนและทำความเคยชินกับสภาพอากาศฐานทัพท้องถิ่นหลายแห่งในความเป็นไปได้ที่จะร่วมสู้รบในสงครามยูเครนเจ้าหน้าที่ระดับสูงรายหนึ่งประจำทำเนียบประธานาธิบดียุนซอกยอนระบุว่าพวกเขากำลังเตรียมการทางการทูตเศรษฐกิจและการทหารภายใต้สถานการณ์ต่างๆในความร่วมมือด้านการทหารระหว่างเกาหลีเหนือและรัสเซียหนึ่งในนั้นรวมถึงการจัดหาอาวุธร้ายแรงแก่ยูเครนหากสถานการณ์เลวร้ายลงเรากำลังพิจารณาจัดหาอาวุธสำหรับวัตถุประสงค์ป้องกันตนเองแล้วแต่สถานการณ์และถ้ามันดูเหมือนว่าพวกเขาจะกระทำการเลยเถิดเกินไปเราอาจพิจารณาป้อนอาวุธสำหรับการจู่โจมเช่นกันเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้บอกกับผู้สื่อข่าวเกาหลีใต้ซึ่งพังงาดขึ้นในฐานะผู้ผลิตอาวุธชั้นนำถูกกดดันมานานจากประเทศตะวันตกบางชาติและยูเครนให้มอบอาวุธร้ายแรงแก่ยูเครนที่ผ่านมาพวกเขามุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือที่ไม่เข็นฆ่าชีวิตผู้คนในนั้นรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับการปลดชนวนกับระเบิดทำเนียบประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้เคยบอกว่าพวกเขาจะพิจารณาทบทวนใหม่เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการมอบอาวุธแก่ยูเครนหลังจากที่เกาหลีเหนือและรัสเซียลงนามในข้อตกลงกลาโหมร่วมกันเมื่อเดือนมิถุนายนแต่ความคิดเห็นล่าสุดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าเกาหลีใต้เริ่มมีความกระตือรือร้นที่จะมอบอาวุธแก่ยูเครน ความเห็นของเจ้าหน้าที่ระดับสูงมีขึ้นหลังจากที่สภาความมั่นคงแห่งชาติเกาหลีใต้จัดประชุมฉุกเฉินเพื่อสำรวจความเป็นไปได้ในการตอบโต้ความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียนอกจากนั้นทางด้านองค์กรความมั่นคงแห่งชาติเกาหลีใต้ก็บอกว่าเวลานี้เกาหลีเหนือทำตัวเหมือนองค์กรอาชญากรรมด้วยการส่งกลุ่มชายฉกรรจ์ไปร่วมสู้รบในฐานะทหารรับจ้างของรัสเซียเพิกเฉยต่อชีวิตความเป็นอยู่และสิทธิมนุษยชนของประชาชนในบ้านเกิดเมืองนอน รัฐบาลของเราเรียกร้องให้ถอนทหารเกาหลีเหนือออกมาในทันทีและถ้าการสมคบคิดทางทหารในปัจจุบันระหว่างเกาหลีเหนือและรัสเซียยังคงเดินหน้าต่อไปเราจะไม่อยู่นิ่งเฉยเราจะตอบโต้อย่างจริงจังร่วมกับประชาคมนานาชาติซึ่งเป็นสิ่งที่ทางด้านสภาความมั่นคงแห่งชาติเกาหลีใต้หรือว่า NSC นั้นได้ระบุในถ้อยแถลง เจ้าหน้าที่ระดับสูงรายนี้ยังบอกว่าคณะทำงานของเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองและกลาโหมจะเดินทางเยือนสำนักงานใหญ่นาโต้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและทางด้านมาร์ค รูเตอร์เลขาธิการนาโต้กล่าวระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดียุนซอกยอน ร้องขอให้มีการส่งผู้แทนทูตไปยังสำนักงานใหญ่นาโต้เพื่อยกระดับการแบ่งปันข้อมูลทั้งรัสเซียและเกาหลีเหนือก็ปฏิเสธคำกล่าวหาเกี่ยวกับการป้อนอาวุธแต่ประกาศยกระดับความสัมพันธ์ด้านการทหารนอกจากนั้นทางด้านทูตเกาหลีเหนือประจำสหประชาชาติก็ออกมาปฏิเสธการส่งทหารเข้าไปร่วมสู้รบกับทางด้านรัสเซียนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ